เพนียดต่อนกกวักนะครับ สวยๆเลย ทำแบบง่ายๆเนาะ งบบ่ถึงหนึ่งร้อยบาทเนาะพี่น้อง ด้านหลังใส่เป็นไม้อัด เปิดปิดได้เนาะ สปริงตัวนี้ก็ ใช้ เหล็กการ ล่มเนาะ ทำสปริงเนาะแข็งดีเนาะพี่น้องง่ายๆเลย บ่ต้องลงทุนซื้อครับ หลักการทำงานก็ง่ายๆนะพี่น้อง มันมาเย็บตัวนี้เนาะ เชือกตัวนี้ อีดึงตัวนี้ลงเนาะ ตัวนี้ก็อีปิดลงเนาะพี่น้อง ดูเนาะ
เป็นยังไงโดนหัวเป็นยังไง
บนเรือเนาะพี่น้อง
ไม่ต้องไปตรงโน้น
ทำง่ายๆเนาะ ดีกว่าเราไปซื้อเข้าแพงๆเนาะนี่เราก็ เฮ็ดเอาเอง ใช้งบแค่บ่ถึงหนึ่งร้อยเนาะ ตะแกรงนี่ก็ ไม้แขวนเสื้อเนาะพี่น้อง เดี๋ยวฝากติดตาม รอเบิ่งผลงานครับ